เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบทดสอบ วงต้นน้ำมูลสวัสดีจ้า ขอเสียงปรบมือให้เราหน่อยจีได้ไหมจ้า ต้นน้ำมูลสวัสดีจ้า พระปิชาสามารถเรื่องปราชญ์ทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นองค์อัครศิลปินชาวไทยทั่วถิ่นกราบไหว้ พร้อมเพรียงทรงดนตรีร่วมสมัยอนุรักษ์เพลงไทยให้มีชื่อเสียงฟังเพราะสนอสำเนียงเมื่อได้ยินเสียง เพลงลูกทุ่งไทย โอ ม เอ เอย พระผู้ทรงขันติโสรจา สมเด็จพระกนิษฐา ดอกนาพระองค์เอ๋ยที่ราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ผู้ทรงเปรื่องปราดนำพาเราเสด็จตระเวนไปเจนจบ ให้ประชาราชพบ ประชาราชเจอ เราซึ่งพระไทยพระองค์ท่านตลอดทั้งงานพระองค์ทำขอพี่กายถวายน้ำใต้บาททบงพระองค์เธอทบงพระองค์เธอกรมสมเด็จพระเทพของไทยพระสุขหนึ่งซึ่งใน พระองค์ท่าน พระทรงเหมือนแก้วมณีการสมเกิดในชั้นราชนิกูลมันร่มโพใหญ่แผ่ใบบุญคอยป้องปกพระสกนิกรปกพระสกนิกรกรมสมเด็จพระกาศนิฐานนำเดิมเจ้าฟ้าสิรินธรผู้นำพระไทยยิ่งใหญ่เทียมเทียบ เปรียบสิคริน ทาน แสงประทีปโชติช่วงชัชวาลแสงประทีปโชติช่วงชัชวาลดังบุญญาธิการองค์เทพรัตน์จรัสใส เปลืองทุกบำรุงสุขทั่วถิ่นไทย เปลืองทุกบำรุงสุขทั่วถิ่นไทยชาวประชารวมใจเทิดไทยพระองค์ถ้าทรงเป็นองค์วิสิตศิลปิน ถ้าทรงเป็นองค์วิสิตศิลปินวัฒนธรรมศาสตร์ศิลป์ท้องถิ่นท่านเกื้อกูลส่งเสริมสร้างสรรค์คำจุนส่งเสริมสร้างสรรค์คำจุนพระสกนิกรซึ่งพระคุณด้วยพระบริบาลขออัญเชิญเทพไทยเทวา ขออัญเชิญเทพไทยเทวาจงป้องปักรักษาท้องถิ่นไทยทุกสถานเจริญสวัสดิ์สมประสงค์ทุกประการเจริญสวัสดิ์สมประสงค์ทุกประการทรงเกษมสำราญ ชั่วนิจนิรันดร์ วงต้นน้ำมูลขอกราบสวัสดีคณะกรรมการและพี่ๆป้าๆน้าๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้เมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับเทิดพระเกียรติเนาะเป็นเพลงหวานหวาน หวานจ้วยไหมคะ อ่าวันนี้ทางโรงเรียนเฉลียงพิทยาคมของเราเนาะมาจากอำเภอคอนบุรีรู้จักอำเภอคอนบุรีไหมพี่ รู้จักอยู่เนี่ยนักดนตรีรู้จักไหม รู้จักโอเค วันนี้วันนี้เรามีของดีมาฝากแกเอ้ย ของดีไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวเคยไปเขื่อนลำแชะไหม เคยไปไหมจ๊ะ ไปล่องแพเนี่ย ไปทำอะไรนะพี่ ไปเล่นน้ำเนี่ย จ้า ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวของกินก็หลายเด้ออย่างวันเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงทุเรียนแกเอ้ย เอามาฝาก ไม่ได้ฝากอย่างเดียวเอามาฝากขาย ขายไม่แพงเตรียมเงินมาดาเด้อวันนี้จะขายของดา นะจ๊ะ มีกิจกรรมนิดหน่อยให้ทำดาดิพร้อมไหมเตรียมคอมาไหมวันนี้ เตรียมคอมาไหมจ๊ะ อ่านักดนตรีเตรียมมานะ ถ้าฉันขานว่าพี่น้องจ๊ะ ก็ให้แกขานตามฉันว่า จ๊ะ ขออีกทีหนึ่งถ้าฉันขานตามพี่น้องจ๊ะ ก็ให้แกขานตามฉันว่า จ๊ะ ง่ายง่ายง่ายๆลองดูเด้อ พี่น้องจ๊ะ ขอดังอีกนิดนึงพี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๋า เฮ้ยไม่ธรรมดาขออีกรอบสุดท้ายพี่น้องจ๋า ฉันเริ่มแล้วเด้ ขอสติมา ละไม่ได้ว่าปดดอกแต่เกิดจนแก่พ่อแม่ฉันบอกไม่เชื่อดอกกลัวปดเด พบปะแท่นั้นก็อัศจรรย์แท่นี้ อำเภอคอนบุรี งามดีเด ฉันจีพาดูให้รู้สดับรับของดี ดา มาจ้าไปเที่ยวคอนบุรีกันแล้ว โยกได้โยกนะจ๊ะ คอนบุรีบุรีบ้านฉัน คอนบุรีบุรีบ้านฉันมีมาแต่นมนานรัชกาลที่ห้า กิ่งอำเภอแช่ก็เธอแช่น้ำนา ต้นน้ำลำมูลธาราจนสมัยต่อมารวมเป็นคอนบุรีตั้งกันนานมาอำเภอคอนบุรีอ่ะอ่ะฉันก็ได้มาเป็นสะใภ้บ้านเขาแกเอ้ยฉันก็ได้มาเป็นสะใภ้บ้านเขาพี่น้องจ้า ฉันจะเล่าปุยาเขาก็อย่างดี ได้กราบพึ่งบุญบารมี หลวงปู่นินท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเลยได้ปะสามีคอนบุรีที่เรามีแต่สุขไม่เศร้าอยู่มาเน่านมนาน อันนมนาน นมนานนมนานมาทำไรทุเรียนเลิศขายระเบิด ขายดีระเบิด ระเบิดมาทำไรทุเรียนเลิศขายดีระเบิดทุเรียนเราย้อนดีๆน้ำหนักไม่เบาอร่อยจนเขาให้ส่งไม่บีด ไม่บิดบางบอนบางคนก็คนก็หาขับรถขับราขับมารับถึงไรเมืองคอนบุรีถ้าไปพิธีคอนบุรี บุรีฉันรองอยากแท้สระอีดจักไงบุเรา คอนบุรีบุรีบ้านฉัน คอนบุรีบุรีบ้านฉันมีแต่คนมาเที่ยวกันไปดูชัดน้ำตกวัดเต่า พี่น้องจ้า พี่น้อง พี่น้องจ้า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 เขื่อนลำแช่งน้ำตาเขื่อนวนวนที่เก่า คนชอบไปเขาจอมทองอีกเรา เคยไปดูทำวัวแดงไหมเล่าถ้ายังก็ลองเข้ามาทัศนาดูมาฉันเดี่ยวไปเที่ยวเป็นหมู่มาลองดูจะติดใจ อะของฝากที่มีคนงาม ของฝากก็มีหลากหลายคนงามอย่างอันนี้มะขามแช่อิ่มฝักใหญ่ พี่น้องจ้า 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 เตือนคือจ้ากะยาสะอาดเอาไป เอาอย่างนี้ซะว่าไม่ต้องขับรถไปไหนฉันห่อเอามาขายทำท่าซื้อให้จากถุงถุงละห้าสิบจ้า ถุงที ถุงที ถุงที่ยังได้สามีบุรีนั้นบ้านฉันคอนบุรีนออันเลยได้ปะอายะพอของดีบุรีแน่ บุรีแน่ถ้าแกมาอย่าลืมเนอะมาปะเจอหาฉันไม่เกี่ยงละฉันเป็นคนตำบลเฉลียงหน้าตาสุมเสียงก็ยังไม่แก่ ไม่แก่ถ้าแกมาอย่าลืมเนอะมาปะเจอ ที ก็ลองมาซื้อที่ คอนบุรีบุรีบ้านฉัน คอนบุรีบุรีบ้านฉันมีมาแต่นมนานรัชกาลที่ห้า กิ่งอำเภอแช่ก็เธอชะน้ำ ดา ต้นน้ำลำมูลธาราจนสมัยต่อมารวมเป็นคอนบุรีตั้งกันนานมาอำเภอคอนบุรีพร้อมกันพี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะแล้วไม่ได้ว่าปลดดอกแต่เกิดจนแก่พ่อแม่ฉันบอกไม่เชื่อดอกก็ปอดเด ปอดเดพระปะแท่นั้นก็มันแท่นี้คอนบุรีงามดีเด แค่นี้คอนบุรีงามดีเดฉันจีพาดูให้รู้สดับรับของดีดาพี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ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 แล้วไม่ได้ว่าปลดดอกแต่เกิดจนแก่พ่อแม่ฉันบอกไม่เชื่อดอกก็ปอดเด ปอดเดพระปะแท่นั้นก็มันแท่นี้คอนบุรีงามดีเด ท่านนี้ท่านนี้คอนบุรีงามดีเดฉันจีพาดูให้รู้สดับรับของดีดาพี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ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  พี่น้อง จ๊ะ แกเอ๋ยของฝากจากคอนบุรีไปเที่ยวตอนไหนก็แวะมาหาฉันเด้อโรงเรียนเฉลียงเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณจ้า